สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ คุณผู้ชมทุกท่านนะผม วันนี้มาพบกับผมนักล่าต่อหลุม วันนี้มาตามต่อขี้หมูนะครับ เราเห็นมันกินต้นลูกครับผม กินต้นลูกต้นนี้แต่ว่า เราไม่เตรียมอะไรมาเลยนะครับ จะมาดูว่าทางไปทางไหนนะครับ ดูก่อน เดี๋ยวให้น้องทีมงานเขาดูแล้วผมจะไปอยู่ข้างบนดูนะครับ ดูว่าทางมันไปทางไหน
ถ้ามีเจียบมัดก้นหัวจะหันเนี้ยเออลงก็ได้
อืม นี่นะครับ ต่อขี้หมู ต่อขี้หมู
นั่นเหรอ
เข้ามาตัวแล้ว
เออเห็นมือนู้นละชิด
อ๋อ ตัวใหญ่ขนาดด้วยตัวเต่าอันเต่าเหลืองลูก ไปละไปละไปละกิ๊บไปละไปละ ไปละไปละ ไปละไปตัวละไปตัวละเสือนะเสือนะ วันนี้ผมมาตามหารังต่อนะครับ อืมไม่อยากจะบอกว่าผมเจออะไรครับผม เห็ดละโงกครับผมนี่ นี่ครับ นี่ครับผมเห็ดละโงก โอ้นี่นะครับ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ นี่ครับ โอ้โห โอ้ นี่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  นี่ครับ นี่ครับ แบบไข่ก็มีครับ ว้าวว้าวว้าว อืมเก็บครับผมเก็บเก็บเก็บเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ โอ้ยแบบไข่นะเพิ่งจะออกเลยนะครับ นี่ นี่ครับผม มาเจอแบบฟลุกๆครับ นี่ อืมนี่เลย ยังไม่บานนะครับ ยังไม่บานเดี๋ยวมันสวยๆอยู่เลยนะครับนี่ เอาว้าววันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดนะครับ วันนี้เรามาหาต่อ แต่มาเจอเห็ดครับผม เลิกงานแล้วมาเลยนะครับ หนึ่งหม้อแกงได้แล้ว นี่นี่นี่แบบไข่ก็มี อืมนี่แบบสีเหลืองก็มีนะครับนี่ โอ้ เจออีกแล้วเจอนี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจออีกหนึ่ง นี่ นี่ เจอนี่อีกหนึ่ง โอ้เป็นแบบไข่ทั้งนั้นเลยนะครับนี่ อะไร โอ้โหอันนี้ใหญ่มาก ยอด นี่ โอ้ ฮะ จริงอยู่เดี๋ยวก่อนให้ไล่พอต่ำจมปวกนี่ครับ
ฟ้องอย่างผมว่าไม่แรงนี่ก็ได้อยู่นี่
อืมมีอย่างกล้องมันนะกะ
ว่าไอ้ว่าไอ้ไก่แตกวงมา
เห็นทางมันไปแล้วครับไปทางนี้นะครับ น่าจะอยู่ไม่ไกลนะครับอยู่แถวๆเนี้ย
ฝนก็ตกเห็นแดดออกมาหาจิต
ก็น่ะบรรยากาศดีขนาดนี้ โอ้เสียดายไม่ได้เตรียมอย่างมาเว้ยไอ้ว่ามันอยู่ต่ำเนี้ย เพราะมันไห่มันแหวดหมดแล้วนี่ต่ำเนี้ย
ว่าไก่แตกฟองไปหา
เราดูผลตัวต่อไปครับ นี่ครับนี่ครับ ต่อขี้หมูต่อขี้หมู วันนี้มาแบบเร่งด่วนนะครับ <laughs> ชุดทำงานอยู่เลยนะครับไปละคิด ไปละไปละ ลงอ่ะ
ซื้อบนเลย
โอ้โห <laughs> ดีก่อน
มาดิ
เออมีสารปุ้นกันฮะ
ซื้อไปอีเลยอ่ะ
อี
อืม
<laughs> ไปปุ้นเลยเหรอ
พูดเลยอ่ะบ่แวะลงแต่นี่สักหน่อย
หรือ มันล่างมีสารปุ้นกับบ่ะบนหนทางนั่นนะเจ้าสารนะเนี่ยเนี่ยบนไห่เนี่ย
อืม
เนี่ยไห่เนี่ยไห่เนี่ย ไห่มินี่มีบนฮะ
ไปหอมนี่เลยอ่ะ
แม่นก็ห้อมนี่กูตัวแล้วตัวตัวต้นไม้ใหญ่เนี่ยมั้งก็
อืม
ครับผมตอนนี้เราเห็นทางไปแล้วนะครับ น่าจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เมื่อกี้เห็นแม่แบบบินไปแบบสวยงามมาก เอาไงดีตอนนี้ ไม่เตรียมอุปกรณ์อะไรมาเลยสักอย่าง เอ้เดี๋ยวนะ น่ามีลายหนทางนะกิด เดี๋ยวรอติดตามครับ โอ้ยเจอเห็ดอีกแล้วเจอเห็ดอีกแล้ว ระโงกเห็ดระโงก โอ้ โห เป็นแบบไข่ก็เยอะเลยนะครับ นี่นี่นี่ นี่ นี่ครับโอ้โห นี่นี่นี่ เจอเลยเจอเลย กองไว้กองไว้ นี่ครับ โอ้ นี่ ว้าวว้าวว้าว ปัญหาของเราคือยังไม่มีที่ใส่นะครับนี่ครับ ว้าวว้าว ฝนตกสองสามวันครับเห็ดออกแล้ว โอ้โหถ้าหาจริงๆนี่คงเยอะน่าดูนะครับผม แถวนี้ยังไม่มีใครมานะครับ เราไม่มีที่ใส่นะครับตอนนี้ เจออีกแล้วนี่ครับ โอ้โหเป็นแบบไข่สวยๆเลย จะได้เต็มแล้วจะได้เต็มแล้วจะได้เต็มกลวยแล้วเนอะ อืม โอ้ โอ้ อืม เหมาะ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  ต่อน่าจะมีต่ำนี้นะครับ เอ้ย มามีที่กองนะครับวันนี้เขามาเสาะดิบ ตะกี้ที่เราหันบนดอยปูนนะครับ มันลงมาทางเพนเนาะ โอ้ฟุกขนาด มาเสาะต่อปลาเห็ดอยู่ เดินเดินไปก็เจอเรื่อยๆนะครับเห็ด โอ้ย โอ้ย
เสร็จภารกิจ
โอ้ยเหนื่อยครับผมวันนี้ ยังไม่เจอนะครับ ฝนถ้าจะมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาแหมวันหนึ่งนะครับ น่าจะอยู่แถวแถวเนี้ยครับ เพราะมันลงมาจากข้างบนปุ้นนะครับเขายัง ดูแต่แต่ว่าไม่ได้กองมานะครับ น่าจะอยู่แถวแถวเนี้ย <coughs> ครับผมฝากคลิปนี้ไว้ในเพียงเท่านี้ครับเราก็ยังได้เห็ดอยู่นะครับนี่ ได้เห็ดอยู่ เห็ดไปแกงอยู่นะครับ
เก็บเต็มเปอร์ครับ
ก็ ฝากคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยววันที่ผมจะขึ้นมาหาแหมครั้งหนึ่งจะ ถ่ายให้ดูผมครั้งหนึ่งนะครับ ผมครับสวัสดีครับ เห็ดก็เกือบเต็มเป๊ะโอ้ท่อ ใจธรรมดา ถ้าซอสแต่แต่นี่นักขนาดเห็ดเนี่ย